สวัสดีค่ะ ขอสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะ วันนี้เมอาก็จะมาทำความรู้จักกับไพ่ฟาโรห์นะคะ ก่อนอื่นเมอาก็ขออนุญาตอธิษฐานเพื่อทำความรู้จัก กับไพ่ฟาโรห์สำรับนี้ก่อนนะคะ ขอให้ไพ่สำรับนี้เป็นเพื่อนที่ดีของเมอา และให้คำพยากรณ์ที่แม่นยำและนำมาช่วยเหลือผู้คนอื่นต่อไปได้นะคะ ค่ะ คำถามที่ เมอาจะถามไพ่สำรับนี้นะคะ นั่นก็คือนิสัยของไพ่สำรับนี้ค่ะว่า ไพ่มีนิสัยอย่างไรค่ะ ไพ่สำรับนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 22 ใบ ก่อนอื่นเมอาก็จะให้ดู หนังสือ คู่มือก่อนนะคะ ก็จะมี รายละเอียดบอกในเล่มค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ กับคำถามนิสัยของไพ่ค่ะ ค่ะ ไพ่สำรับนี้ มีนิสัยอย่างไรคะ เมอาขอ3ใบนะคะ ว้าว นิสัยของไพ่สำรับนี้ สำรับนี้จะมาพร้อมกับพลังอำนาจวาสนาบารมีเลยค่ะ เพราะว่าเป็นไพ่ราชินี นั่งบนแท่นบัลลังก์นะคะ แล้วก็ล้อมรอบด้วยเหรียญจำนวนมาก บ่งบอกถึงการปกป้อง แล้วก็พร้อมที่จะ support พลังงานดีๆให้กับผู้ที่มารับชม กับพลังงานไพ่สำรับนี้นะคะ เพราะว่าใบที่2นี้ก็จะเป็นเครื่องรางของขลังของ ชาวอียิปต์เลยนะคะ คือแมลงทับ ซึ่งจะบ่งบอกว่าผู้ที่ได้มาสัมผัสกับไพ่สำรับนี้ค่ะ จะได้รับความปกป้องได้รับสิ่งดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยที่ท่านไม่ต้องร้องขอ และจะมีจุดเริ่มต้นที่ดี จะมีการเริ่มต้นที่ดีที่จะได้ทำอะไรดีๆร่วมกันกับไพ่สำรับนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะ ต่อไปเมอาก็ขออนุญาตสอบถามถึงจุดเด่นของไพ่สำรับนี้นะคะว่าเป็นอย่างไร จุดเด่นของไพ่ฟาโรห์ค่ะ ขออนุญาต สอบถามถึงจุดเด่นของไพ่นะคะ ว้าว <laughs> โอ้โห พลังงานแบบ นี่เลยค่ะ จุดเด่นของไพ่สำรับนี้ มาเพื่อจัดการอัตตาของผู้ที่เปิดใจที่จะ รับพลังงานจากไพ่เลยค่ะ ตรงนี้ 2ใบนี้ก็อยากจะบอกกับ พี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนค่ะว่า เป็นเรื่องปกติที่มนุษย์จะมีอัตตา มีตัวตน มีอีโก้ แต่ การที่เรามาดูคลิปนี้คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนค่ะ เมอาก็มั่นใจอย่างหนึ่งว่า ทุกคน มีเงา และแสง อยู่ในตัวเอง อยู่ที่ว่า เราจะสนับสนุนสิ่งไหน ให้เติบโต เมื่อ2ใบขยายใหญ่ขึ้น นี่ค่ะ ไพ่ใบสุดท้ายนี้เขาก็จะเล็กลงเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเรา ตั้งมั่น มีสติสัมปชัญญะ ที่จะต่อสู้กับอุปสรรค ความขัดแย้งภายในใจของเรา ก็จะค่อยๆหายไป และ ไพ่2ใบคือพลังงานนี้ก็จะคอยมาปกป้อง ทุกๆคน ให้ปลอดภัยจากสิ่งที่ไม่ดี ที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของเราเองทั้งนั้นค่ะ สิ่งที่ไม่ดีก่อเกิดมาจากภายในของเรา จิตของเราสามารถที่จะดึงดูดพลังงานที่ดีได้ แล้วทำให้ อัตตาตัวตนเขาค่อยๆเล็กลง เล็กลง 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 เห็นไหมคะว่า2ต่อ1 ตรงนี้ก็ ถือว่าเป็นพลังงาน จุดเด่นของไพ่ฟาโรห์ที่จะ คอยจัดการสิ่งที่อยู่ในตัวตนของทุกๆท่าน ให้ยกระดับ จิตใจที่สูงขึ้น แล้วให้อัตตาตัวตนค่อยๆเล็กลงเล็กลง ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากค่ะ ต่อไปนะคะ ขออนุญาตสอบถามถึง จุดด้อยค่ะ คนเราก็ต้องมีจุดเด่นและมีจุดด้อย จุดด้อยไพ่สำรับนี้ไพ่อยากบอกอะไรกับ เมอาบ้าง อยากบอกอะไรกับทุกๆคนบ้างคะ มีจุดด้อยอะไรหรือเปล่า จุดด้อย โอเค 3 ใบเหมือนเดิมค่ะ จุดด้อยก็คือพลังงานไพ่ก็จะบอกกับ ทุกๆท่านนะคะ ที่มารับชม เรามีกี่ดาบเนี่ย 6 ดาบ คือ มีประสบการณ์มาเยอะแล้ว คนที่จะมาดูคลิปเมอาเนี่ยค่ะ เจ้าของคลิปน่าจะเป็นผู้ที่ผ่าน อุปสรรคขวากหนาม มีประสบการณ์ทุกอย่างที่แบบ จะตุยอยู่แล้ว แต่ก็ยังรอดมาได้ค่ะ อารมณ์แบบเกือบหลับแต่กลับมาได้ นี่เลย เมื่อทุกท่านได้พบเจอกับอุปสรรคผ่านมันมาแล้ว นี่เลยค่ะ ตาที่3เปิดแล้วค่ะ ตาที่3มาพร้อมพลังอำนาจ จุดด้อยของไพ่ เขาก็จะสะท้อนกลับมาหาเรานะคะว่า ไม่ว่าใครก็ตามย่อมเคยผ่านประสบการณ์อันเลวร้ายมาในชีวิต เราไม่รู้หรอกค่ะว่าแต่ละคนมีประสบการณ์ที่แสนเจ็บปวดแบบไหนมาบ้าง แต่แน่นอน คนที่ได้รับความทุกข์ความรู้สึกตรงนั้นจะเข้าใจดีที่สุด แต่การที่คุณมาอยู่จุดนี้ คุณมีวันนี้แสดงว่าคุณเก่งและคุณแกร่งมาก และเมื่อทุกอย่าง ผ่านมาได้ คุณผ่านบททดสอบ คุณก็จะพบเจอกับ สัจธรรม อยู่กับความเป็นจริงได้แบบไม่ฝืน และค่อยๆปรับตัวเองตามสภาวะจิตตามสภาวะสิ่งแวดล้อม แล้วจะได้รับการปกป้องจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากพลังงานที่ บางครั้งสิ่งที่เรามองไม่เห็น ใช่ว่าจะไม่มีอยู่จริง ไพ่ก็อยากจะบอกเขาว่า ถึงแม้ว่า บางครั้ง การที่ไพ่มาปกป้องหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาปกป้องเรา เราไม่ได้มองเห็นตัวตนของท่าน แต่ หน้าที่และความห่วงใยที่จักรวาลที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีให้เรากับทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นเทวดาประจำตัวหรือแม้กระทั่ง ดวงวิญญาณบรรพบุรุษ ปู่ย่าตายายเราที่ท่านได้เสียชีวิตไป แต่พลังงานคุณงามความดีของท่านก็ได้มาปกป้องคุ้มครองเรา เพราะฉะนั้นเมื่อเราตั้งมั่นและปฏิบัติในเส้นทางแห่งความดี ยังไงแล้ว ความดีบุญกุศล ก็จะสามารถปกป้องเราและนำทางให้เราได้ไปสู่จุดที่สูงสุด จุดที่สูงสุดในที่นี้ไม่ได้จบแค่ภายในโลกของ ทางกายภาพ แต่สามารถยกระดับและไปต่อได้อีกในโลกจิตวิญญาณ ตรงนี้เมอาก็ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้สละเวลามารับชมรับฟังคลิปในวันนี้ ก็ถือว่าได้รับพลังงานที่ดีร่วมกันนะคะ ค่ะ ต่อไปเมอาก็ขออนุญาตสอบถามคำถามสุดท้ายกับไพ่สำรับนี้ว่าการร่วมงานของไพ่สำรับนี้ และเมอา จะเป็นอย่างไรกันคะ เมอาขออนุญาต ดึงไพ่ออกมา 5 ใบนะคะ คือจุดเด่นของไพ่ก็คือจะมีแค่ 22 ใบนะคะ มีโอกาสที่แบบ เราจะได้ใบซ้ำๆ แต่ ลองดูนะคะว่าจะได้ซ้ำไหม เพราะว่าตอนที่เมอา ดึงไพ่สำรับที่แบบ 78 ใบหรือ หลายๆใบอย่างเงี้ย แต่เมอาก็ได้ใบเดิม แต่ดูซิว่า สำรับนี้มี 22 ใบ เมอาจะได้ใบเดิมหรือเปล่า มาลุ้นกันค่ะ เมอาจะดึง 5 ใบ ตึง <laughs> โอเค นี่ไงคะท่านผู้ชม นี่ไงคะท่านผู้ชม นี่ไงคะ เหลือใบที่ 5 ลุ้นกันค่ะว่า ใบไหน โอเคค่ะ ใบที่ 5 ก็คือสฟิงซ์ แน่นอน การที่เราจะร่วมงานกัน ไพ่สำรับนี้กับเมอา และพลังงานที่จะส่งต่อไปยังท่านผู้ชมที่จะ ได้มาเห็นคลิป ไพ่ฟาโรห์สำรับนี้ ทุกประสบการณ์ทุกอุปสรรค ความเจ็บปวด ที่คุณได้พบเจอมา จะได้รับ การปกป้อง และ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอนนะคะ เพราะว่า ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอ ความทุกข์ยาก ที่เราพบเจอ ย่อมมีแสงสว่าง ที่พร้อมจะส่องประกายให้เรา อยู่ที่ว่าเราจะโฟกัสที่เงาหรือว่าโฟกัสที่แสง ซึ่ง ไพ่ใบนี้เหมือนเป็นพระจันทร์ แล้วก็พระอาทิตย์ ก็คือความสมดุลในชีวิต และ ทุกๆท่านนะคะ ก็จะได้รับคำตอบและมีทางออก ไพ่สำรับนี้ ก็พร้อมที่จะร่วมเดินทางไปกับพวกเราทุกคน ไม่ว่า คุณจะทุกข์หรือสุข หากวันหนึ่งที่เมอาได้เปิดไพ่สำรับนี้ให้กับ พี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่าน เมอาก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าไพ่จะสามารถไขคำตอบ และ มีทางออกให้กับทุกๆท่านได้อย่างแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้เมอาก็ขอจบคลิป ไพ่ฟาโรห์แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ ในคลิปถัดไป เดี๋ยวเราจะไปเช็คพลังงานของ เจ้าของคลิป ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ